รอก่อนนะ
สี่ค่ะให้แม่จ๋าชิมด้วย
ให้แม่ชิมด้วยเหรอ
Keine Ahnung.
Dann bist du nicht schön.
Doch, ich finde schön.
Morgen.
Guten Morgen. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกค
ทำอะไรอยู่คะเซรีน่าทำอะไรอยู่คะ
น กินอันนี้
กินขนมปังอันนั้นขนมปังชื่อว่าอะไรลูก
อืมวอเฟอร์
โอ้โหเอาออกก่อนขนมปังชื่อว่าอะไรคะ
ไรเซน
เบรเซล
อือฮะไรเซน
โอเค เก่งมากเลย ดื่มนมกันหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
พี่แก้มไม่ได้ดื่มนมแล้วดื่มน้ำเปล่าแล้ววันนี้
ค่ะ
โอเค วันนี้วันอาทิตย์ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาเด็กๆดีใจมากเลยพี่แก้ม <laughs> พี่แก้มรีบไปเรียกแม่เลย แม่จ๋าแม่จ๋าหิมะหิมะ ข้างนอกหิมะค่ะทุกคน
หิมะตรงนี้
หิมะตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
บนระเบียงก็มีเยอะค่ะ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ข้างนอกหิมะเต็มเลย
ตรงนี้
เดี๋ยวให้กินอาหารให้เสร็จก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
ค่ะ
<laughs> น้องนะน้องนะ โอ้ยเดี๋ยวหงายหลังเด้อ
จุดจุดจุด
ดูนี่ ไหนดูนิวเทลล่าติดเนี่ยนะที่คาดผมอยู่ไหนอะ หึ ที่คาดผมหนูอยู่ไหน หึ อืม ไป โอ้ มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย อู้ลืมทักทายคนนี้ได้ไงคะ
Mhm.
Guten Morgen
Gut, guten Morgen. <laughs> สวัสดีครับ <laughs> Mm.
กินไม่หมดนะลูก แบ่งออกมาครึ่งนึง
Ich habe den kleinen Teil, weil ich
อืม
glaube, ich esse nur noch ein Teil.
Mm, sehr
อืม
Nein.
gut. Dann kriege ich auch den Rest der Brezel.
อันนี้ของหนู
เด้อ เออ นั่นแหละกวาดตรงนั้นแหละกินเสร็จเลอะแล้วก็กวาดด้วย เสร็จหรือยัง
เปรี้ยว
นั่นไงตรงนั้นไงน่ะตรงเก้าอี้น่ะยังไม่หมดเลย
เปรี้ยว
หมดแล้วเหรือเอาหมดแล้วเอาไปทิ้ง เอาไปเก็บนะ
Jetzt kommst du da nicht durch.
ลีลาน่ะคนนี้น่ะ
Das ist doch ähm, pink.
อ๋อสีพิงค์เหรอลูก
Ja.
โอ้โหแล้วเสื้อป๊าป๊าสีอะไรคะ
สีม่
Ah, da ist dein Fuß.
ว ง
<laughs> สีม่วงแหละ ไหนดูคนนี้เรียบร้อยหรือยังยักษ์เคอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
อือฮึ
จะใส่รองเท้าก่อน หนูคิดว่าต้องซื้ออันนี้ใหม่ค่ะ Papa, wir müssen das ein bisschen länger machen, das hier.
อันนี้จะพาน้องแก้มเอาการบ้านไปส่งครูค่ะ พาน้องแก้มเอาการบ้านไปส่งแล้วก็ไปเอาอ่าไปเอาตารางเรียนของอาทิตย์หน้าค่ะวันนี้วันอาทิตย์เนาะต้องเอางานไปส่งแล้วค่ะ ก็เลยวันนี้มีหิมะตกด้วยค่ะทุกคนดู นี่ เพิ่งตกเมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้าตอนบ่ายค่ะ ก็เลย เอาการบ้านเสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆอ่า ไปเล่นหิมะกันสักคู่หนึ่งค่ะก่อนกลับบ้านเนาะ
ค่ะ
เซน่าไปเล่นหิมะไหมคะ
ค่ะ
ไปเล่นที่ไหนคะ
ตรงนู่น
ตรงนู่น
นู่น
ดูก่อนว่าจะมีที่เล่นตรงไหนได้ค่ะ เนาะ เฮ้ยคนนั้นอาจจะไปไหนคะ
ลอกซักคูแลน
เลิกซักโคเล่นโอ้จะพาไปกันไปเอาการบ้านมาดิ
อือหือ
เฮ้ย
เอาน้ำ
ไปเอากระเป๋า
เอาน้ำ
น้องบอกไปเอากระเป๋าค่ะ
เอาน้ำอยู่ข้างหลังเดี๋ยวค่อยเอาลูกเดี๋ยวค่อยเอา
นี่ นี่ค่ะ
เราจะกินเหรอเอาเปิดให้น้องทางนั้นอะ
โอ้ย
ป๊าป้าแวะซื้อขนมปังซื้อเค้ก ว่าได้เค้ก ได้เค้กมาหนึ่งกล่อง คนละชิ้นหรอมั้งเนี่ยเพราะว่าตอนแรกอ้อนจะชวนทำ ชีสเค้กค่ะแต่ว่าเมื่อวานก็เลย ไม่ได้ซื้อของมาทำลืมแหละ ซื้อแต่กับข้าวแวะซื้อแป๊บเดียว ลืมนึกว่าจะทำเค้กสรุปก็คือไม่มี อุปกรณ์ไม่ครบค่ะวัตถุดิบไม่ครบวันนี้ป๊าป๊าก็เลย พามาซื้อเค้กฮัท คุก Käsekuchen
Ja.
โอเคกูดได้ค่ะได้ชีสเค้กค่ะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นกลับมาก่อนค่ะกลับมากินที่บ้านค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเล่นได้หรือเปล่าตอนนี้ฝนเริ่มเริ่มมีฝนลงมาแล้วอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูถึงที่ว่าจะ <laughs> เล่นได้หรือเปล่านะคะไปกันค่ะ นี่
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah.
Alles okay, Selina?
Aufstehen.
Gut. Super. ยิ้ม นี่คนเก่งคนเก่ง จะรอน้องแก้มมาละ มาละ มาแล้ว ว้า ไปถึงนู่นละ นี่ค่ะดูค่ะท่านผู้ชม สวยมากเลยนี่ คนก็มาเล่นเยอะเซน่ารออยู่ข้างบนค่ะเดี๋ยวขึ้นไปหาเซรีน่าค่ะ มาละ มาเดินขึ้นมา
ค่ะ
อุ้ยอุ้ย ดู
หนูคิดว่าหนูนั่งอีกครั้งค่ะ
หนูจะนั่งอีกครั้งหนูนั่งคนเดียวได้ไหมล่ะลูก
Jetzt genug.
เออ
<laughs>
โอ้ไหนแก้มมาไหนดูหน้าแก้ม เย็นเฉียบแก้มแดงเลยไหนดู ดู แก้มแดง โอ้โห
ยังจะเล่นต่ออีกนะเนี่ย
ไปอีกรอบเดียวแล้วก็จะได้กลับบ้าน
ไม
พอ่แล้วใช่ไหมโอเคงั้นพอแล้วกลับบ้าน
ไม่
เซรีนะ
อืม
ขาขาขาอุ้ยในหิมะมันร่วงลงมาเต็มเลยนี่อุ้ยนี่
กินจนอิ่มเลย
โอ้ย
Ich glaube, sie hat so langsam nasse Handschuhe.
อือหือ ในคนกินหิมะน่ะ คนกิน
ไปน้องแก้ม
มาหลบทางพี่แก้มเลย
อันนึงข้างนึงให้มาม่าถ่ายรูปให้กับน้องน่ะ
ไปน่ะไปขึ้นกับพี่แก้มไป เซรีน่าไปขึ้นอันนั้นลงมาเร็ว นู่นฟ้าเล่นฟ้าเล่นกับพี่แก้มด้วย นู่นน่ะพี่แก้มอยู่ทางโน้นไปขึ้น
Darf ich eine Runde alleine?
อือฮึมา ให้น้องนั่งด้วยน้องนั่งด้วย เอาเบาๆช้าๆ
Kun, ja,
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง นั่งด้วยแก้ม
nächste Runde darfst du mit.
รอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึง
มาทีนี้รีบวิ่งขึ้นมา
Nächstes Jahr bist du Profi.
ว้าย อ่าฮะไออ่ะหนึ่ง สามอืมเก่ง
Sieben,
อันนี้เท่าไหร่
sieben,
เฟีย นับใหม่หนึ่ง นับหนึ่ง
sieben,
เออนับหนึ่งใหม่ทีนี้น่ะ
หนึ่งเลี้ยว
ยังเลยยังไม่นับเลย
นับเลี้ยว
รอก่อนนะคะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะนี่ได้กาแฟ มาดื่มกาแฟค่ะกลับมาดื่มกาแฟเองที่บ้านค่ะเพราะว่าช่วงนี้โคโรนาเขาก็ ไม่ให้
Celine.
พบกันเนาะ
แม่จ๋า
เราก็เลยไปบ้านเพื่อนไม่ได้เราก็เลยกลับมาบ้าน
กิน
Oh, schaut mal, es schneit wieder draußen.
เลย นะ
หนูอยากให้ตกถึงพรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวกินเสร็จถ้ามีแรงก็ลงไปเล่นอีกก่อนที่มันจะมืด ตอนนี้สี่โมงยี่สิบ
Ja.
สี่โมงเย็นยี่สิบแล้วค่ะ
Oh, oh,
ถ้ายังไม่มืดก็เดี๋ยวจะให้ลงไปอีกสักครู่
oh, oh. Ich hab dir
อันนี้ท่าทางจะอร่อยค่ะ
Teller gegeben.
ก็ก็แบ่งกันก็ได้ชิ้นใหญ่ใหญ่กินไม่หมดหรอกเลยก็แบ่งได้สี่แบ่งครึ่งก็ได้
อือหือ ป๊า ป๊าป๊าบอกว่าเป็น
หืม
เป็น
แบ่ง
ทุกคนจะได้ชิมได้ทุกอันค่ะ
ทุกคนได้ชิมได้ เออใช่เดี๋ยว
แต่ว่าอันนี้ให้แม่จ๋า
อันไหนคะ
นี่ค่ะ
อ่าชีสเค้กของแม่ของโปรดของโปรดอ้อค่ะทุกคน ชีสเค้กอ้อชอบมาก
หนูกินอันนี้
เออเดี๋ยวให้ป๊าป๊าแบ่งเดี๋ยวแบ่งสามเลย
พี่ด้วย
อันนี้ก็สามอันนี้ก็สามอันนี้ก็สามนะคะ รอก่อนนะ
สี่ค่ะให้แม่จ๋าชิมด้วย
ให้แม่ชิมด้วยเหรอ โอเค
อ๋อ
ยังไม่ถึงไหนเลยนิ้วคนน่ะ
เซลีน่า
นะดู อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอป๊าป๊าก่อนป๊าป๊ายังไม่เสร็จเลยลูกป๊าป๊าแบ่งให้ละ
Chemiker?
เซเลน่าขยับเก้าอี้ดีๆอยู่ลูกเดี๋ยวแม่ขยับเก้าอี้ให้ ดีไหม
Mischung.
หนูเอาน้ำธรรมดาค่ะ
โอเคอืม
อืม
หนูเอาน้ำบูเตอร์
เอาน้ำบูด้วยเอาแก้วมา
ดูเหมือนจะอร่อยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยไหม
มากค่ะ
ไม่เอาชาเหรอเซรีน่า
อันนี้ไม่ใช่ถั่วค่ะ
อัลมอนด์ใช่ไหม
อืมอืมอืมกรอบกว่าถั่วค่ะอัลมอนด์ทำไมกรอบกรอบคะ
อืมแก้มอร่อยไหม
อร่อยค่ะลองชิมด้วยค่ะ
อืมกินไปเลย
อร่อยมาก
แม่จ๋าเอามือ
หืม
เอามือ
ลูสติก
อืมอืม
ด็อก
อืมหนูสวย
นูลูสติก
สวย
เว้ยสวยอะไร
คนนั้นตลกน่ะคนนั้นน่ะ
คนนั้นน่ะลูสติกอะ
คนนั้นคนนั้นสวย
ปิดประตูห้องเร็ว ปิดไฟด้วยค่ะ โอ้ยน้องไปปิดประตูแล้วน้องน่ะ
น้องนะ
น้องนะน้องน่ะปิดประตูค่ะ
จ้ะ น้องนะ
น้องเก่งไหมคะ
Mama is my name, Mama.
อย่า
My mama is my name, Da.
หืม
Meine.
Ich bin deine Schwester.
อืม Wer ist deine Schwester? Wer?
Guck, jetzt ist schön.
Wow, schön. Gut gemacht, Selina. Hm?
Guck, Pimika, guck.
อืมพี่แก้มดูสิปิดประตูแล้วเก่งมากค่ะ Du bist เก่ง und lustig อะ
Äh, äh, ไม่เก่ง
เออไม่เก่งเออไม่เก่ง
โอเคไม่เก่งก็ได้ไม่เก่งไม่เก่ง
<laughs>
เออเก่ง
เก่งไหม
หนูสวย
ไหนมาดูหน้าสิหน้าสวยน่ะเป็นยังไง มาดูใกล้ๆทำไมมันเหมือนตลกอะไม่ไม่สวยนะแบบนี้นะเขาเรียกว่าตลกนะเนี่ย แบบนี้เหรอสวย แบบนี้เขาเรียกว่าตลกนะ
สวย
ถามป๊าป๊าสิหนูสวยหรือหนูตลก
ฟ้าฝ่ายฉันชื่น
Was? Seit wann?
Keine
<laughs>
Sagst du nicht seit immer?
Keine Ahnung, keine Ahnung.
Musst, musst du sagen, schon immer.
Keine Ahnung.
Dann bist du nicht schön.
Doch, ich bin schön.
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.